KAWS Holiday มาเยือนแล้วทุกคน กับงานนี้เลย KAWS Holiday Thailand งานศิลปะระดับโลกที่มาจัดแสดงในประเทศไทยแล้ว
แลนด์
หลังจากไปเยือนในเมืองใหญ่มาหลากหลายประเทศ และครั้งนี้มาอยู่กันที่กลางสนามหลวงแบบนี้เลย มาพร้อมกับตุ๊กตาที่มีชื่อว่าเจ้า Companion ที่ตั้งสูงสง่ามหึมากว่า สิบแปด เมตร ที่ให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปกันแบบใกล้ๆเลยครับ
เมตร
บอกเลยตัวจริงใหญ่มากๆเลยทุกคนถ่ายรูปก็สวยเพราะมี background เป็นวัดพระแก้วอลังการมากๆ ตอนกลางวันว่าสวยแล้ว ตอนกลางคืนก็สวยไม่แพ้กันเลย แนะนำให้มาช่วงเย็นยาวไปจนถึงกลางคืนกันเลยครับถ่ายรูปกันแบบหนำใจ
ครับ
ในงานเขายังมีที่นั่งให้เราได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศกันตลอดยันจบงานกันไปเลยครับ ยังไม่พอในงานเขายังมีคาเฟ่ KAWS และ pop-up store shop ให้นักสะสมได้ช็อปกลับบ้านกันได้ด้วยครับ รีบมากันหน่อยครับ เพราะของที่ผมเห็นเริ่มหมดกันแล้วนะครับ งานดีๆระดับโลกแบบนี้แวะมากันเลยครับเข้าชมฟรีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า พฤษภานี้ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มที่ท้องสนามหลวงครับ